สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะมีหิมะลงมาแต่เช้าและจะตกทั้งวันเลย สายๆหน่อยเราก็เห็นว่าหิมะกำลังโปรยปรอยลงมา บนยอดหญ้าเริ่มทยอยเป็นสีขาวแล้ว หากตกทั้งวันแบบนี้คาดว่าอีกสักพักใหญ่ๆเราก็จะไม่เห็นยอดหญ้าเหล่านี้เลย และเราก็จะไม่เห็นสีเขียวอีกและพยากรณ์ก็บอกว่าจะตกสองวัน วันนี้กับพรุ่งนี้ หมายความว่าจะตกทั้งวันทั้งคืน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้หรืออย่างน้อยบ่ายวันนี้ เราคงจะได้เห็นแต่สีขาวเต็มไปหมดแถวรอบๆบ้านเราในชนบทแห่งนี้ ตอนนี้เรามาชมกันว่า เวลาที่มันทยอยตกลงมาเป็นอย่างไรบ้าง อากาศหนาวเย็นค่ะค่อนข้างที่จะหนาวเย็นทีเดียวเลยคุณยายก็ไม่อยู่สุขเลยค่ะ คอยส่องมองอยู่ตลอดเวลาว่าหิมะสูงขึ้นแค่ไหนแล้ว เช้านี้เดินไปเดินมา พวกนี้เป็นต้นไม้ที่ย้ายเข้ามาอยู่ข้างในบ้าน ตั้งแต่ต้นฤดูหนาวแล้ว หรือเมื่อปลายเดือนที่แล้วนั่นเอง เพราะพวกเขาไม่สามารถอยู่ในอากาศเย็นๆได้ แต่จะบอกอย่างหนึ่งนะว่า เวลาที่หิมะตกนั้นเนี่ย บางครั้งอุณหภูมิเองสูงกว่าในช่วงที่ไม่มีหิมะเสียอีก อย่างวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบประมาณสอง ซึ่งวันก่อนๆที่ไม่มีหิมะ อุณหภูมิติดลบถึงสิบหรือสิบกว่าองศา เพราะอากาศหนาวเย็นและมีลมแรง นู่นค่ะ บรรดาแกะก็ได้อาศัยกันอยู่ข้างในบ้านของพวกเขาอย่างอบอุ่น มองไปฝั่งนู้นน้องหมาหรือเจ้าริโก้ซึ่งเป็นหมาของเพื่อนบ้าน ถูกผูกไว้และให้อาศัยอยู่นอกบ้าน เจ้าของบ้านออกไปทำงานกัน เมื่อริโก้เห็นคนก็จะส่งเสียงเห่า อยากเดินไปหาเธอค่ะ แต่มันเย็นน่ะ แล้วก็ ไม่สะดวกที่จะเดินริโก้อยู่ตรงนั้นนะลูกนะ เดินออกมาหลังบ้านเพราะอยากส่องเข้าไปดูในฟาร์มว่าจะมีวัวหรือเจ้าน้องลาจะเดินผ่านมาทางด้านนี้ไหม ตอนนี้เรากั้นฟาร์มด้านในส่วนครึ่งหนึ่งของฟาร์มไว้ทำให้บรรดาวัวและลาไม่สามารถเดินมาทางนี้ได้ แต่ก็เป็นห่วงพวกเธอแหละ ขอมาส่องดูหน่อย พวกเธอคงจะหนาว พวกเธอไม่มาแถวนี้มันก็ดีไปอย่าง ทำให้เราจะได้ไม่เห็นว่าพวกเธออยู่กันอย่างเหน็บหนาวแค่ไหน สงสารค่ะ แต่นั่นแหละคือวิถีของสัตว์ในฟาร์มที่นี่ พวกเขาเคยชินแล้ว และก็เคยชินกันมาตั้งแต่ชั่วนาตาปี เขาคงจะทนอยู่ได้แบบนั้น การเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรา พวกเขาจะอาศัยอยู่ในฟาร์มกันอย่างนั้น แต่ถ้าบ้านเราเช้าก็พาออก เย็นก็พากลับ แถมบางบ้าน นอกจากทำคอกให้แล้ว ก็ยังกางมุ้งจุดยากันยุง จุด จุดหญ้าไล่ยุงให้อีกด้วย เนี่ยแหละความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของวิถีธรรมชาติ วิถีชาวฟาร์มของที่นี่และที่เมืองไทย หิมะเริ่มโปรยปลายหนาขึ้นหนาขึ้น ยิ่งสายก็ยิ่งหนาขึ้น เพราะฉะนั้นบ่ายหรือเย็นวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าความหนาของหิมะจะสูงขึ้นมากแค่ไหน ดูสิ เหมือนกับสายฝนร่วงลงมาเลย วัวของฟาร์มเพื่อนบ้านอยู่โน่นไง นั่นแหละ พวกเธอก็มาเหน็บหนาวกันอยู่แบบนั้น เดินกินหญ้ากัน เพราะเธอหิวแต่ชาวฟาร์มก็มีหญ้าแห้งไว้ให้พวกเธอกินด้วยนะ แต่มันจะอร่อยสู้หญ้าสดได้อย่างไรใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารายงานต่อ จะพามาชมว่าเพียงชั่วข้ามคืน หิมะมันจะหนาขึ้นขนาดไหน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่แวะมาชมการใช้ชีวิตของเราที่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวขอบคุณมาอย่างทุกท่านที่แวะมาและมาชื่นชมมาทำความรู้จักกันที่นี่ แล้วเราเจอกันใหม่นะ โชคดีมีชัยและดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยล่ะ บ๊ายบาย แฮมมี่แฮมมี่ ไป เข้าบ้านกันได้ละข้างนอกมันหนาวมาก เร็ว ตามมาม้ามา ตามมามีมาเข้าบ้านกันเร็ว